สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาแต่งหน้าแบบ Catwalk Skin ที่ปาร์ตี้เนี่ยได้เคยแต่งหน้าให้กับนางแบบที่ลอนดอนมานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ Catwalk Skin เนี่ยก็เป็นการแต่งหน้าที่เน้นงานผิวทำให้ใบหน้าดูมีมิติ แล้วก็ผิวเนี่ยสวยสุขภาพดีนะคะ โดยที่สิ่งสำคัญคือมีเวลาจำกัดนั่นเองค่ะปาร์ตี้ก็จะมาบอก 6 step ง่ายๆที่ปาร์ตี้ได้รับจาก Makeup Artist ที่ลอนดอนนะคะ ในการที่แต่งหน้าแบบ Catwalk Skin ที่เน้นงานผิวให้สวย แล้วก็ดูสุขภาพดีที่เหมาะกับนางแบบหรือว่าคนที่ต้องการถ่ายรูปให้แบบเห็นผิวที่สวยนะคะ ก็เป็นยังไงไปดูกันเลย step แรกเลยนะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวให้ถึงซะก่อนนะคะ โดยที่ปาร์ตี้จะทามอยเจอไรเซอร์กัน เราก็จะทาให้ซึมเข้าผิวเลยนะคะ เหมือนเป็นการแบบว่านวดไปในตัวด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ครีมบำรุงเนี่ยซึมเข้าไปในผิวได้แบบดีมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะที่ขาดไม่ได้ปาร์ตี้ก็จะมาทากันแดดปกป้องผิวอีกรอบหนึ่งนะคะ กันแดดนี้ก็คือจะแบบบางเบาแล้วก็ซึมเข้าไปว่าง่ายมากเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้ขาววอกเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันแบบว่า ทำให้ผิวแบบว่า feel สุขภาพดีขึ้นมากกว่านะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นกันเลยนะคะ โดยที่เราก็จะมา warm รองพื้นที่หลังมือก่อนนะคะ ป้ายนิดเดียวพอ นี่อย่างนี้นะ แล้วก็ มันก็จะได้ texture ที่แบบว่าบางเบาแล้วก็ไม่ได้หนาโบกขนาดนั้นนะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าแบบงานผิวของเราก็ยังบางเบาแล้วก็ยังโชว์ผิวจริงอยู่นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือ conceal ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ปิดพวกใต้ตาแล้วก็รอยแดงกัน ก็จะ warm ที่หลังมือก่อน แล้วก็ ค่อยๆกดเบาๆนะคะ ได้แล้ว สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการเลือกสีคอนซีลเลอร์นะคะ เนื่องจากว่าปาร์ตี้เนี่ยมีใต้ตาที่คล้ำแล้วก็แบบว่าแดงนิดๆนะปาร์ตี้ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ที่อมเหลืองนิดๆนะ มันก็จะช่วยปกปิดได้ดีมากขึ้นนะคะ นี่นะคะแล้วคล้ำก็จะหายไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปิดรอยแดงกัน แล้วเราก็จะกดเบาๆเพื่อให้คอนซีลเลอร์อยู่กับที่เลย ขั้นตอนที่4นะคะก็จะเป็นการลงไฮไลท์แล้วก็ blush on นะคะ เพื่อเพิ่มมิติแล้วก็เพิ่มสีสันบนใบหน้าของเรานะคะ ก็จะใช้นิ้วเนี่ยนะเนี่ย อันนี้เหมือนแบบผิวที่มันวาวธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหพุ่งสะพรึงขนาดนั้นนะคะ จะสังเกตว่าปาร์ตี้เนี่ยเลือกใช้เนื้อครีมหมดเลยนะคะวันนี้ เราก็จะลงตรงบริเวณที่แสงตกกระทบบนหน้าของเรา เนี่ยวัดจากตรงกลางตาดำแล้วก็ทาลง เห็นความ glow สวยไหม ดู มิติเวอร์ ปาร์ตี้ก็ทาตรงช่วงสันจมูกด้วยนะคะ ตรงกระจับปาก จริงๆแล้วมันใช้เวลารวดเร็วมากนะคะ วันนี้ปาร์ตี้ก็จะแบบว่าพูดไปด้วยแล้วก็ทำให้ดูไปด้วยนะคะ มันก็จะอาจจะช้านิดนึงนะ กระจกไปอีก คือปาร์ตี้ชอบแบบว่า Charlotte Tilbury Flawless Filter อันนี้มากๆเลยนะคะ คือแบบต้องมีจริงๆ ใครที่หาซื้อได้ซื้อด่วนเลยนะ จากนั้นก็มาแต้มสีบนแก้มด้วย blush on ของ Fenty สี Strawberry Drip อันนี้เลยนะคะ คือสีน่ารักมาก สีมันดูแป่นแต่ว่าพอทาจริงๆแล้วมันไม่ได้แป่นอย่างที่คิดนะคะ ปาร์ตี้ก็เลือก blush on เนื้อครีมอีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้โชว์ texture จริงของผิวที่สวยงามของเรา จะทาตรงช่วงกลางแก้มแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เลย แก้มที่สีชมพูระเรื่อระเรื่อนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็จะมาเซตด้วยแป้งฝุ่นกันเลย ก็จะใช้ปริมาณน้อยมากนะเนื่องจากว่าปาร์ตี้ไม่ชอบให้มีความมันตรงช่วง T-zone นะคะปาร์ตี้ก็จะเช็ดตรงช่วงแบบว่าแค่กลางใบหน้า ก็พอ เซตใต้ตานิดนึง ตรงช่วงคางด้วย เพราะว่าไม่อยากให้มันมันนะคะ มันจะดูไม่สวย ปาร์ตี้ก็จะเว้นตรงช่วงแก้มไว้นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้เห็น ผิวจริงตรงช่วงแก้มนะคะ ให้มัน glow สวยอยู่นะ สุดท้ายก็จะเป็นการทาลิปกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยลิปที่เราจะเลือกลงให้นางแบบเนี่ยก็จะเป็นลิปบาล์มหรือไม่ก็ลิปกลอสนะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะใช้ลิปกลอสของ Miss Party นี้เลยนะคะปาร์ตี้ก็จะเน้นการบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบ ริมฝีปากปาร์ตี้อมชมพูแล้วก็ปากเด้งจริงๆ เพราะว่าตัวนี้เลย นี่นะคะก็จะเห็นเลยว่าปากเด้งเล่นแสงแวววาวมากๆอะช่วย repair ผิวของริมฝีปากของเราให้แบบว่าเด้งเรียบเนียน ซึ่งปาร์ตี้ตั้งใจทำตัวนี้มากๆเลยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าปากของปาร์ตี้เนี่ยแบบอวบอิ่มแล้วก็ดูอมชมพู เนื่องจากว่าปาร์ตี้เนี่ยก็ใช้ทุกคืนก่อนนอนด้วยนะคะ จริงๆแล้วลิปกลอสเนี่ยก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูสุขภาพดีได้นะคะ เมื่อเราทาลิปกลอสแล้วเนี่ยก็จะทำให้การแต่งหน้าของเรามันดูแบบมันดูเสร็จแล้วอะมันดูแบบผิวสวยสุขภาพดีสมบูรณ์แล้วนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย